นั่งพักก่อนค่อยกลับ มุมเราจริงๆต้องไปยืนมุมนั้นนะสวยงาม
อืม สวยจริงๆ สมคำล่ำลือ นะนักท่องเที่ยวนะ
เวลาซูมเวลาซูมนี่มันจะ ภาพเบลอมากเลยนะแต่ค่อยๆค่อยๆซูมไม่ได้มันจะหายไปเลย
เออใช่ นักท่องเที่ยว
นั่นไม่เวลาซูมมันกระโดดเข้าเลยนะ เวลา กระโดดเข้าไปเลยอ่ะ อะไรวะเนี่ยสั่นอะ
จ้าจ้า
ซูมไหมอ่ะ
สวยงาม ซูมอยู่
ปวดหลังมากๆเลย มันก็เล็กนะเวลาเราไม่ซูมเล็กนะ เล็กมาก เออขอนั่งพักสักสิบห้านาที เรานั่งพักสิบห้านาทีนี้จะสองทุ่มเลยไหมเนี่ยอ่ะสมมติเรากลับสองทุ่มเนาะ ทันกับข้าวไหมเนี่ย สี่ทุ่มแต่จะทันรถสองแถวอยู่
สวัสดีหนึ่งท่านนะคะ
ค่ะ อันนี้ยังไม่มี
ชมความสวยงามของพระปรางวัดอรุณนะคะ
โอ้ยคันมากเลยอ่ะ ไม่ไม่ไม่
สวยมากๆ นักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะ
เอาความสวยงามมาฝากพี่ เอฟ ซี ทุกท่านก่อนนอนนะคะ เสียงแหบเลยกินนั่น
นักท่องเที่ยวเยอะมากๆ
กินน้ำอ้อยเย็นจัด
อันนี้อยู่ตรงท่า
เลยพูดก็ลำบากเสียงก็ไม่ค่อยมี
วัดโพนะคะ
ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะมีกด love ด้วยใครเนาะ
ถ้าใครจะมาชมนะคะ พระปรางวัดอรุณนะคะ ก็แนะนำที่ท่าวัดโพนะคะ เพราะว่าตอนนี้
ใช่ ถ้าใครจะมาชมพระปรางก็มาที่
ท่าเตียนปิดนะคะ ปิดปรับปรุงนะคะ
ท่าเรือวัดโพได้นะคะทุกคนจะตรงมากเลย
ก็จะม
จะมีท่าเรืออีกท่าหนึ่งแต่ว่าเขาปิดแล้ว
ี ท่าเรือวัดโพนะคะที่สามารถชมพระปรางวัดอรุณได้นะคะ
ท่าเตียนก็ได้นะท่าเตียนก็ได้แต่ว่า
อันนี้ซูมนะ อันนี้ซูมนะ ก็จะสั่นๆหน่อย
เขาปิดปรับปรุงนะคะ
โอเค ถ้าไม่ซูมก็จะประมาณนี้
นี่จะซูมนะ โอ้โอ้ยไกลมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวพาไปชม
สวัสดีสี่ท่านนะคะ
เดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆ
เราซูมมันก็จะสั่นๆ
ท่าวัดโพนะคะ นี่นะ นี่เราก็มาชม นี่นะคะ พระปรางวัดอรุณนะคะ สวยงามมาก ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะคะ เออ คลื่นดีนะคะ วันนี้คลื่นดี เพราะว่าวันนี้ไม่มีเรือวิ่งเลยนะคะ เพราะว่า เอ่อ ขบวนพระราชพิธีเพิ่งเสร็จไปเมื่อกี้นะคะ เขาเพิ่งเปิดทางให้ น่าจะยังไม่เปิดทางให้เรือวิ่งนะคะ วันนี้นะ เออ ตำรวจน้ำเพิ่งจะมานะคะ เพราะว่า เรือพระราชพิธีเพิ่งจะเข้าไปที่อู่นะคะ สวยงามค่ะ วิวบรรยากาศนะคะ แม่น้ำเจ้าพระยา นะคะ ตรงที่เราเห็นนั้นเป็นวัดกัลยาณมิตรนะคะ ก็จะเป็นวัดอรุณ ก็มีนักท่องเที่ยวเยอะเลย นี่นะคะ นู่นนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ นักท่องเที่ยวมาถ่ายคู่กับพระปรางวัดอรุณนะคะ จะมีท่าเดียวเท่านั้นนะคะที่ถ่ายได้ตอนนี้นะคะ เพราะว่าท่าเตียนตอนนี้ปิดปรับปรุงนะคะ มีท่าของวัดโพนะคะ ที่เพิ่งสร้างนะคะ แต่ว่ายังสร้างไม่เสร็จนะคะสำหรับท่าวัดโพ ตอนนี้ยังมีอุปกรณ์ก่อสร้างก็ยังมีนะคะ สวยงามมากค่ะ เราจะได้สิบห้านาทีนะ เดี๋ยวฝากทุกท่านกดไลค์ให้ด้วยนะคะ นะชาวต่างชาติเยอะเลยนะคะนู่นนะคะ เต็มเลยนะคะ ชาวต่างชาตินะคะ เขาก็มาถ่ายรูปคู่กับพระปรางวัดอรุณนะคะ นิยมมากๆเลยนะ เพราะว่าพระปรางวัดอรุณของเราสวยจริงๆนะคะ อ่าเหมือนเดี๋ยวนะขอถอยก่อนให้พี่ๆเขาถ่ายรูปก่อนให้ให้เราเป็นเจ้าบ้านเนาะเราก็หลบๆให้เขาถ่ายรูปนะคะ เพราะว่าตรงที่เรายืนนะก็มุมคือมุมได้เลยนะคะ คือสวยมากๆ เห็นไหมคะ ชาวต่างชาติเขาก็แบบเออมาถ่ายรูปกันนะคะ เพราะสวยจริงๆนะ
เดี๋ยวจะไลฟ์ <clears throat> เดี๋ยวจะไลฟ์ไปนู่นนะเราออกทางวัดโพเลย
อ่า
ไปขึ้นรถตรงนู้นใช่ป่ะ
ใช่ๆไปขึ้นรถไฟฟ้า
จะให้เห็นวัดโพตอนกลางคืนด้วยสวยงามมาก เดี๋ยวเห็นวัดอรุณเดี๋ยวจะพาไปวัดโพ
นะอันนี้คือท่าเรือนะคะท่าเรือวัดโพเนี่ย ยังทำไม่เสร็จนะคะ แต่สวยมากนี่คือท่าเรือวัดโพนะคะ นี่มีสองศาลา
เรือวัดโพ
นี่นะคะ สวยค่ะท่าเรือวัดโพนะคะ นี่ยังทำไม่เสร็จนะ แต่สวยค่ะสวยมากๆเลยค่ะนี่พอเราออกมาชาวต่างชาติเขาก็เข้าไปถ่ายรูปนะเห็นเห็นไหมคะ
โอ้บอกบอก
เป็นมุมที่แบบว่าสวยแล้วก็ไม่มีเขาเรียกอะไรนะไม่มีสิ่งอะไรกั้นไว้เลย มุมสวยค่ะตรงนี้ สวยมาก ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปชมวัดโพช่วงตอนกลางคืนนะ เดี๋ยวเราจะออกจากที่นี่ไปอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะออกไป พาไปชมวัดโพธิ์กัน สวยงามวัดโพธิ์ก็สวยเหมือนกันนะคะ เจดีย์สี่พระองค์นี่สวยมากๆ ในช่วงค่ำคืนนะคะ คือสวยจริงๆ นี่ดูท่าเอ็กท่า ท่าเอ็กท่าของเขานะคะ แอคชั่นแต่ละคน สุดยอด สวยงาม นะ คือเขามาเป็นครอบครัวนะคะ มาเป็นครอบครัวนะที่แบบว่าเขามาเที่ยวกันนะคะ คือสนุกสนานนะคะ เราดูมีความสุขนะ ชาวต่างชาตินะคะ อืม ไปยังไป
แล้วนี่เรากลับไปป่ะไปวัดโพกัน
โอเคค่ะ เดี๋ยวพาไปชมวัดโพธิ์กันนะคะ
ชมวัดโพกันนะคะ
ไปค่ะ ไปชมวัดโพธิ์ ก็จะพาเดินไปชมวัดโพธิ์ นี่ท่าเรือวัดโพธิ์นะคะ สวยมาก ออกแบบมาได้แบบคงเอกลักษณ์ของความเป็นไทยเลยนะ สวยจริงๆนะคะ นี่ ดูตรงนี้ ดูตรงนี้ ดูตรงนี้นะคะ สวยมาก เป็นนกยูงนะคะ นะ เป็นหน้า เป็นนกยูงนะคะ สวยจริงๆ นี่นะคะ อุปกรณ์ก่อสร้างก็ยังไม่เสร็จนะคะ เราไม่ถ่ายเนาะ มันเป็นสิ่งที่ คือมันไม่สวยงาม แล้วก็อยากให้ทุกท่านดูแบบความสวยงามเนาะ ไปค่ะ พี่เปิ้ลมายังอ่ะ โอเค มาแล้ว ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวัดโพธิ์กันนะคะ อันนี้คือเดินออกไปนี่คือจะเป็นตรงด้านข้างของวัดโพธิ์เลยนะ ตรงกับทางด้านข้างของวัดโพธิ์พอดีเลยนะคะ สำหรับท่าวัดโพธิ์เองนะคะ เราก็เดิน เดี๋ยวเราก็ข้ามถนนไปฝั่งนู้นนะคะ ก็จะเป็นด้านข้างของวัดโพธิ์นะคะ ตอนนี้วัดโพธิ์ก็ปิดแล้วนะ เขาปิดทุ่มหนึ่งนะคะ วัดโพธิ์แต่เดี๋ยวพาไปชม อันนี้ก็จะสั่นๆหน่อยนะ เพราะหนูเดินนะคะ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะคะ ช่วงค่ำคืนน่ะ เยอะจริงๆนี่นะวัดโพธิ์ นี่นะคะ
看能不能打包，先上。
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวรอ รอพี่เปิ้ลแป๊บนึงนะคะ เพราะว่าต้องข้ามถนน
ชอบที่สุดคือตรงน้ำไหม ชอบที่สุดคือตรงน้ำ
เวลาเมียจะ
เราจะออกทางนี้เลยใช่ไหม
เอา
เออ
ไปค่ะ
เอาถ้ามุมนั้นก็ไม่เห็นที่มุมสวยๆอ่ะเคยเคยเห็นมุมนี้ใช่ป่ะ
นี่ไงตรงนี้ก็มี ใช่ค่ะ
สวยไหมพี่น้อย
นี่นะคะวัดโพนะ
โอ้สวยงามมาก สวยงามไม่แพ้กัน
เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะพระปรางสี่พระองค์นะคะ
ถ้าถ้าเดินไปนี้จะเห็นวัดพระแก้วไหมนี่ นี่เห็นวัดพระแก้วเปล่า
วัดพระแก้วไม่เห็นค่ะ
ถ้ามาทางนี้ไม่เห็นเหรอ
ใช่
แล้วไปทางไหนเห็นนะ
นู่นต้องไปทางนู้น
โอ้โหน่าจะเห็นไม่สารพัด
ย้อนกลับไปอีก นะคะ
สวยมาก
อันนี้นะ นี่คือวัดโพนะคะ
อยากให้เห็นบรรยากาศจริงจังเลยพี่น้อยสวยจริงๆไม่อยากจะกลับเลยเปิ้ลนะ
เดี๋ยวจะหยุดเดินนะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวหนูหยุดเดินนะ แป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยวจะพาจะพา
เดี๋ยวไปตรงพระปรางสี่พระองค์ก่อน
เดี๋ยวจะพาดูสวยๆมากเลยนี่เป็นวัดโพนะ ชอบมากเลย
นี่ปิดแล้วนะคะประตู
เดี๋ยวจะพาไปยืนดูตรงนั้นนะตรงนี้มันเดินเดินก่อน เด็กน้อย
นี่นะคะ ยอด นี่คือยอดพระปราง
นู่น มหาเจดีย์ มหาเจดีย์
สี่พระองค์
สี่พระองค์ เดี๋ยวเดี๋ยวไปยืนอีกมุมนึงไปยืนมุมนึง
จะมีมุม มุมของเขานะคะ มุมชาวต่างชาติชอบมาถ่าย
คนชอบเที่ยววัดนี่แหละ เออไม่น่ากินน้ำอ้อยเลย
มุมชาวต่างชาติเขาชอบมาถ่ายมุมนี้นะคะ มุมนี้สวย
แม่น้องเลสวัสดี่ค่ะ
นี
นี่สวย
มุมนี้ค่ะ มุมนี้จะสวย
พระปรางสวยมากเลยพี่นุ้ย
นี่ มุมนี้สวยค่ะ
พระปรางมหาเจดีย์สี่พระองค์สวยงามมาก
นี่ค่ะ นี่นะคะ
อันนี้มองในโทรศัพท์เหมือนเล็กนะเข้าไปข้างในสวยมาก
นี่สวยมาก
สวยมากพี่นุ้ยเข้าไปใกล้ๆเขาก็ปิดวัดแล้วเนาะมันดึกแล้วเนาะ
นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูตรงนี้ ใช่ เขาปิดวัดแล้วค่ะ
มหาเจดีย์สี่พระองค์
นี่นะคะ
นี่แหละคือมหาเจดีย์สี่พระองค์ที่พ่อนรงค์คิด สวยงามมาก
นี่คือวัดโพ
ถ้าเห็นบรรยากาศจริงเห็นสถานที่จริง
นะคะ
สวยจริงๆงาม
วัดโพสวยจริงๆค่ะ
โอ้ยเสียงเปิ้ลไม่ไหวเลยเสียงหอบเลยนะ
นี่นะ ยามค่ำคืนก็สวยค่ะ
สวยจริงเปิ้ลชอบตรงนี้แหละ โอ้
นี่ขนาดแค่ตรง
ใหญ่มากเลย
รั้วนะคะ ของวัดก็ยังสวยนะคะ ประติมากรรมสุดยอด
เราจะไปขึ้นรถไฟฟ้าตรงนู้นใช่ป่ะ
เนี่ยเลี้ยวไปนี่ค่ะ นี่นะคะ สวยจริงๆนะคะ
อุ้ยนี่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 
สวยมาก
นี่มหาเจดีย์สี่พระองค์
นี่นะคะ เราจะเห็นชัดนะคะ
นี่ใหญ่
โอ้ขออภัยนะคะ
ใหญ่มาก
ชัดสั่นนิดนึง
มองในไฟนี่ก็เหมือนจะสีส้มๆแต่จริงๆแล้วสีสวยมาก
นี่ สวยมากค่ะ
จะเป็นสปอตไลท์นะ สวยงามมากเลย
นะคะ จะทำคล้ายๆเหมือนวัดอรุณนะคะ ส่องสปอตไลท์ขึ้นนะคะ
ไปกลับกัน
ไป
เ
ป่านนี้ก็ยังไม่ถึงห้อง
ไหนนายยังเดินอยู่วัดโพอยู่เลยเนี่ย
ยังเดินอยู่วัดโพอยู่เลย นี่ซุ้มประตูทางเข้านะคะยังสวยนะ ดู
ไม่รู้ได้คลิปหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้เรือ
อันนี้คือซุ้มประตูทางเข้านะคะยังสวยนะ
ไม่ห่วงเลยอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเราให้ดูเลยนะคะซุ้มประตูทางเข้า
ยังไงวัดเลย นี่ไงแผนที่
นี่นะ
นี่ไงแผนที่พี่น้อย <laughs> ถ้ามองไม่เห็นที่ไกลก็มองแผนที่แล้วกัน
นี่นะคะ ซุ้มประตูทางเข้านะคะ ของวัดโพนะ
ให้มองแผนที่สวยแล้วเนี่ยเห็นไหม
สวยมากๆค่ะ
โอ้โหเนี่ย เขาก็ว่าอยู่เดี๋ยวเข้าวัดกันนะ เนี่ยมีแผนที่ยาวแล้วเข้ามันก็เข้าไม่ได้
นี่นะคะ อันนี้ตรงวิหารพระนอนนะคะ วิหารพระนอน
พระองค์ สอง สาม ออกมาแล้วมา
นี่นะ แล้วก็ ตรงตรงช่องนี้นะคะ เราก็จะมองเห็นวัดอรุณด้วยนะ เห็นไหมคะ พระปรางวัดอรุณนะคะ เราก็จะมองเห็นนะ
โอ้ยพระปรางพระปรางวัดอรุณก็ยังเห็นพี่น้อยเห็นไหมนู่น
นี่นะคะเราก็จะเห็นจากที่ไกลๆนะคะสวยนะ
เห็นไหมเหลืองๆใช่ไหม
สวยมาก
พระปรางวัดอรุณนะ สวยนะ เดินไปเดินมาจนเมื่อยก็อยากได้แบบภาพสวยงามก็เดินย้อน นี่ไปย้อนมาปวดขาเลยทีเนี้ยจนขึ้นรถไฟฟ้าก็ยืนอีก
นี่นะคะ
คนเยอะ สวยงาม
วัดโพของเรา
อืมเวลา
สวยงามมาก
สวยงามสวยงามสวยงาม แต่วันนี้ไม่ได้เข้ามาเลยนะ
ใครที่แบบว่า
เพราะว่าเราตั้งใจไปเด่งๆๆไปถ่ายเรือเลยนะพี่นุ้ย
อยู่ต่างประเทศนะคะแล้วก็ ไม่ได้กลับบ้านสักประมาณ
ห้าสิบสองลำเยอะมากแต่เสียดายตัวเองไม่ได้เห็นขบวนหงส์
เอ่อ สี่ห้าปีนะคะ ประเทศไทยเปลี่ยนไปมากเด้อ
แต่ว่าไม่ได้ใส่เป็นชุดนะวัน
ประเทศไทยเปลี่ยนไปมากๆเลยนะคะ
ซ้อมใหญ่นี่แหละสวยงามมาก ซ้อมใหญ่เดือนตุลา จะไม่พลาดเลย เขาบอกว่านะ
สวยงาม
ซ้อมใหญ่เนี่ยเก้าอี้ตัวหนึ่งพันห้านะ พี่หนุ่ย
นะคะ
วันธรรมดาเนี่ยซ้อมเล็กเนี่ยซ้อมย่อยเนี่ย
สวยงามแล้วก็เกาะรั้ววัดโพ
ซ้อมย่อยเนี่ยไม่ได้เสียตังค์เพราะโล่งพื้นที่โล่งเปิ้ลไปถ่ายคลิปสบายเลย มีคนไม่เยอะไม่ถึงร้อยแต่วันจริงเนี่ยเขาบอกเพราะว่าพี่ที่เขาเคยอยู่แถวนั้นเขาบอก
อ่า นี่ซุ้มประตูวัดโพยังสวยเลยนะคะ
เก้าอี้ตัวพันห้าเลยเขาบอก พันห้าเลยนะ โอ้สวยงามมากเลยมาเลย
นี่แล้วก็หอนาฬิกานะคะ พี่ๆเห็นไหม อันนี้เขาเรียกหอนาฬิกาไหม น่าจะใช่นะ อันนี้ยังสวยนะคะ อยากจะพาไปชมวัดพระแก้วเหมือนกันนะ แต่ว่ามันต้องเดินย้อนไปนะคะ เพราะว่าหนูต้องไปขึ้น เอ็ม อาร์ ที นะคะ ตรงสนามชัย
อย่างนั้นเราก็ไม่ทันเข้าถึงตอนนี้
แล้วก็สนาม สถานีสนามชัย เดี๋ยวพาไปดูที่สถานีสนามชัยดีกว่า เป็นสถานีที่สวยที่สุดนะคะ
ตอน ตอนห้าโมงเย็นก็เห็นแต่เรือ
ของ สนาม เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ
ซ้อมกันซ้อมย่อย
สถานีนะคะ รถไฟฟ้านะคะ สนามชัยเป็นสถานีที่สวยที่สุดนะคะ ใครยังไม่เคยมามั่งอะ สวยจริงๆนะสนามชัยอะ
กินก็ไม่เอาเลยนะมันหอมมันร้อนมันต้องน้ำมันอยากกิน เป็นอย่างนี้แหละ
นี่นะเดี๋ยวเราจะให้ชมนะคะ นี่เป็นหอนาฬิกานะพี่สวยมากๆเลยนะคะทุกคน เนี่ย หอนาฬิกานะคะ
เราจะลงเราจะลงที่ เดี๋ยวเราจะพาไป
นี่นะคะหอนาฬิกา
เดี๋ยวเราจะพาพี่ๆไปชมอุ้ยนู่นครับแก้
สถานีสนามชัย
นู้น
ฮะ นู่นวัดพระแก้วค่ะ เห็นแต่
ใช่ที่ทางโน้นนี่จะพา
รั้วของวัดพระแก้วไป
จะพาลงสถานีอันสนามชัย
สนามชัย
เราไปเที่ยวสถานีที่นู่นแล้วกัน เราส่งไปก่อนนะ ส่งส่งต้นที่รถไฟฟ้าก่อน
เดี๋ยวพาไปดูมิวเซียมค่ะ
แน่นอน
มิวเซียมพาทัวร์เลาะ พาทัวร์ล้อม เลาะ เลาะกรุง ก่อนกลับนะคะ
คือซื้อตั๋วสองรอบอ่ะ ซื้อตั๋วตรงนี้ก็เจอที่
อ๋ออันนี้เราต้องเอาออกก่อน
เราเสียเราไม่ได้เลย
นี่นะคะเราก็เดินออกจากวัดโพนะคะเดิน ตรงถนนข้างวัดโพนะคะเราก็เดินออกมานิดนึงนะคะแล้วเราก็จะถึง
ก็หนักไม่ออก
สถานีสนามชัยนะคะ เลี้ยวขวามานะคะ
ฝากเป็นกำลังใจนะคะ มาขายของด้วยอยากมาถ่ายคลิปด้วย แล้วก็
มันก็จะตึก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 สั่นๆหน่อยนะคะ
ร้านด้วยอยากทำช่องด้วยอยากถ่ายคลิปด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นกำลังใจด้วยนะคะ
อันนี้เราก็จะถึง อันนี้ที่เรามองเห็นนะคะ ตรงข้ามคือสถานีสนามชัยนะคะ จะมีสองฝั่งนะคะ มีทั้งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ
เราก็เหนื่อยแต่ว่าเรามีความสุขในสิ่งที่เราทำเราชอบ เห็นอะไรสวยงามไม่ว่าคนถ่ายถ่ายจนแบบ นี่เราตลอดเลย อ๋อโกโก้ โกโก้ใช่ไหมขอบคุณนะคะ เพื่อนอ่านไม่ออกค่ะเพื่อนอ่านไม่ออก
โอเค
ตามตัวนะคะทุกคน
นี่เราก็ถึงมิวเซียมนะคะ มิวเซียมสยามนะ อันนี้คือมิวเซียมสยามนะคะ
เดี๋ยว
นี่นะ มิวเซียมสยามนะคะ
ตัว
มิวเซียมสยามนี่จะอยู่ตรงทางลงของ เอ็ม อาร์ ที สนามชัยเลยนะ
แต่ คนชอบวัดไปแล้ว
เป็นทางเข้ามิวเซียมนะคะ
ชอบมาก
สวยงามมาก
ยิ่งโขนนี่ยิ่งชอบเลยตรงนี้ก็จะมี
นี่ค่ะ
รถไฟใต้ดินแล้วนะคะ
นี่คือมิวเซียมสยาม
มิวเซียมสยามนี่ตรงนี้พี่น้อยสวยงามไหมพี่พี่ทุกคนดูนะนี่นี่นี่ได้ค่ะรอชมค่ะขอบคุณนะคะ นี่นะคะ เปิ้ลก็จะสั่นๆเนาะเพราะว่าเปิ้ลไม่มีไม้ไม้กันสั่นเนาะเปิ้ลเอามือจับเอาเนาะ นี่นะคะมิวเซียม
ไป
ค่ะเดี๋ยวก็จะพาลงไปใต้ดินนะไม่เคยจะได้ไลฟ์สดพาพี่ๆชมเลยเนาะวันนี้ คือมาชมกันอีกแล้วเอไปกันเลยค่ะ ลงไปก็จะมีแอร์เย็นๆหน่อยเนาะ
อืม มิวเซียมสยามนะคะ
พี่ไม่เคยไปเลย
อยู่ตรงเอ็มอาร์ที
<laughs> สวยมากค่ะขอบคุณค่ะ
ของสนามชัยเลยนะ ทางเข้า เอ็ม อาร์ ที สนามชัยเลยนะคะมิวเซียมสยาม
อันนี้ก็จะเป็นสนามชัยนะคะ เพิ่งเคยเห็นตอนเวลานี้ค่ะขอบคุณค่ะ
นะ อ๋อ แอร์เย็นมากๆ ชื่นใจ
เมื่อกี้เพิ่นก็ไปถ่ายคลิปที่วัดอรุณพระปรางสวยงามมากเลยตอนทุ่มครึ่งเราชมคลิปเปิ้ลก็จะมีคลิปให้ชมเรื่อยๆนะคะมีโขนหรือว่า
อืม
มีมีโขนหรือว่าจะมี แบบสวยงามหรือว่ามีงานอะไรเปิ้ลก็จะไปนะ เปิ้ลจะติดตามตลอดถ้ามีงานเปิ้ลก็จะมาถ่ายคลิปให้ชม ส่วนมากเปิ้ลไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะคะบางทีเพราะมีมือถือเครื่องเดียว มาถ่ายคลิปแล้วก็ไม่ได้ไลฟ์ ตอนนี้คือถ่ายคลิปเสร็จแล้วแต่ว่า
อ๋ออันนี้ขึ้นเพดานอ่ะ
ได้ไม่กี่คลิป ไม่ไม่ทันเรือสุวรรณหงส์เลย ได้เห็นนิดนึงแต่แต่ตอนนั้นก็ได้ถ่ายเห็นเห็นจะๆแหละเออ
วันแรกวันแรกไง
วันแรกเปิ้ลได้ถ่ายถ่ายเห็นจะๆใกล้ๆเลยวันนี้คืออยู่แม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ
วันแรกนะคะ โอเค เดี๋ยวไปซื้อตั๋วกัน
ซื้อตั๋วกันนะคะ
เดี๋ยวพาไปซื้อตั๋วนะคะ ตู้หยอดเหรียญ
ดูย้อนตั๋วดูนะคะ
ตู้หยอดเหรียญนะ เราก็จะมาหยอดกัน
ให้กำลังใจนี่ก็
เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอก่อนนะคะ เดี๋ยวหยอดเหรียญกัน โอเค นี่มีน้อยมากเลย มีสองตู้เอง เดี๋ยวเราให้ดูนะด้านหลังนะคะ นี่เป็นสถานีที่สวยที่สุดนะ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวเขาไปชมด้านในกันนะ เดี๋ยวรอชมด้านในกันนะคะ สวยจริงๆนะ อ๋อ อันนี้ใส่ ใส่ตังค์ใช่ไหม อืม เราจะไปลงที่ สุขุมวิท โอเค สองคน เจ็ดสิบสี่บาท เราก็นะคะ สอดตังค์ แล้วก็จ่ายตังค์
ไปลงไปลงอโศกใช่ไหม
ไม่เอา ไม่รับด้วย
ไม่รับหรอแบงค์เปียกเปล่า
ไม่เปียกหรอก
เดี๋ยวได้แล้วได้แล้ว
โอ๊ย
เอาไม่ได้เป็นแบงค์ใหม่ในข้างหลังเนี่ย
แป๊บนึงนะ เปลี่ยนแบงค์ใหม่ก่อน
แบงค์นี้ไม่ได้ สวยมากที่สถานีไม่เคยไปค่ะอ๋ออยากดูเรือค่ะอ๋อเราชมคลิปนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มีคลิปให้ชมตอนหกโมงแต่ว่าไม่เห็นเรือสุพรรณหงส์นะ
เอ้า พ่อถือให้หน่อยสิ
เดี๋ยวมีหลายงานอยู่เดี๋ยวเพื่อนจะ ลงคลิปเรื่อยๆนะคะ เพราะเพื่อนจะมาตลอดเพราะว่ายังซ้อมอยู่นะซ้อมอีก ซ้อมอีกกี่ครั้งนึง
อีกเก้าครั้ง
เหลือซ้อม
ซ้อมทั้งหมดสิบครั้ง
ซ้อมทั้งหมดสิบครั้ง แล้วก็จะมีซ้อมใหญ่สุดเดือนตุลาเนาะเดี๋ยวเปิ้ลจะมาถ่ายคลิป ให้ชมเลยแหละเดือนตุลานี่จะแต่งชุดแบบเต็มยศเลย
โอเคได้ละ
โอเคได้ละลงมาละ ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณเช่นกันค่ะ
อืมเขาก็ทอนตังค์มา
เขาโดนตังมาเอาเหรียญแล้วก็ไว้ทอนด้วย พรุ่งนี้ก็ขายของเหมือนเดิมนะคะ ปิดร้านแล้วก็รีบมาเลยเนาะขายของด้วยอยากถ่ายคลิปด้วยอ่ะ
แป๊บนึงสิ
กลับไปถึงห้องก็ห้าทุ่มนู่นละมั้งวันนี้ก็ถือว่ากลับไวสุดเนาะบางทีก็
อืม ตัว
เธอก็จับโทรศัพท์เธอก่อนเออค่ะ
ตัวโอเคไปได้ ไปค่ะ เข้าทางนี้เข้าทางนี้ นี่นะ เราก็เข้าทางนี้นะคะ กดสแกนนะ ไปค่ะเดี๋ยวไปดู สถานีที่สวยที่สุดนะคะ สถานีรถไฟที่สวยที่สุดรถไฟฟ้านะ
ก็ ก็อยู่ก็ไลฟ์สดอยู่ก็เลยค่ะ
โอเค นี่สวยไหมทุกคน สวยจริงๆนะเข้ามานี่เหมือนแบบ เหมือนอยู่ในพระราชวังอ่ะ
นี่สถานีที่สวยงาม
เนี่ย
เปิ้ลนิ่งเก่งเก่งเก่ง
สวยมาก
พี่นุ้ยสวยงามไหมสถานีที่สวยงามที่สุด ในประเทศไทยใช่ไหม
สวยไหมใช่
นี่แหละ สถานีที่สวยที่สุด
นี่ดูดูดู เดี๋ยวเราให้ดูข้างบน สวยจริงๆค่ะ
จะมาถ่ายรูปตรงนี้แหละ สวยมากสวยมากคุณบอกมีไฟสวยๆเหมือนวัดแต่พี่นุ้ยวันแรกก็เห็นก็คิดว่าเป็นวัด
สวยมากๆค่ะ นี่นะขนาดด้านข้างนะคะยังเป็น
ไม่ใช่เป็นวัด
ยังเป็นประตูรูยังเป็นประตูเหมือนประตูพระราชวังนะคะ
เราลงตรงไหนวะ ดูประตูปูอะไรก็เหมือนวัดนะพี่นุ้ย
นี่เห็นไหม
นี่นะสวยมากๆค่ะขอบคุณค่ะ งานจะมีเมื่อไหร่วันที่แปดก็มีนะคะ ไม่ทราบว่าคุณโกโก้อยู่แถวกรุงเทพหรือเปล่ามาชมได้นะคะ อุ๊ยตอนนี้สองทุ่มแล้ว
งานมีทุกวันพฤหัส
อ่างานมีทุกวันพฤหัสนะคะ
ไปจนถึงสิบครั้งนั่นแหละ
ไปจนถึงสิบครั้งเลยนะทุกคนมาได้นะคะ
ใช่
มาชมได้นะคะ
สวยงามค่ะ เป็นลายไทยเลยนะจริงๆ เป็นลายอะไรวะ
ที่สถานี
ลายผ้าไหมอ่ะ
หนึ่งวัด
ใครเคยเห็นผ้าไหมไหม ผ้าไหมแบบผ้าไหมไอเนี่ย เนี่ยเป็นลายผ้าไหมเลยนะ เออ เนี่ย สวยมาก เออ เออเออ จ้า อะไร จ้าจ้า
ไปไปร้านด้วยแล้วก็กลับมาก็ขึ้นรถไฟฟ้าแล้วก็ค่อยลงไป
โอเคไป
เมื่อกี้ก็ไปเซลฟี่ดูพระปรางสีเหลือง
เสร็จแล้วเราก็จะลงไปตรงข้างล่างนะคะ
เรียบร้อย ลงไปข้างล่างนะคะตอนนี้
เพื่อไปนั่งรถไฟฟ้ากัน
รถใต้ดิน
อ่ารถ อ่าไฟฟ้าใต้ดินนะคะเอ็มอาร์
ไฟฟ้าใต้
ที นั่นเอง
เอ็ม อาร์ ที
เนี่ยค่ะสูงมาก
เนี่ยไปก่อนนะสถานีสนามชัย ไม่รู้เมื่อไหร่ก็เจอกัน
ลึกมากไม่ใช่สูงมากคือลึกมาก อันนี้ยังไม่ถึงนะเราต้องลงไปอีกชั้นหนึ่ง
เดี๋ยวเพิ่งทิ้งการส่งขึ้นรถก่อนค่อยไป ส่งขึ้นรถก่อนอย่าเพิ่งไป
นี่นะคะ
ส่งคนขึ้นรถก่อน
เราก็อีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาฝั่งนี้
พี่นุ้ยอย่าเพิ่งไปนะพี่นุ้ยหลายชั้นมากเลยพี่นุ้ย
ลึกมากๆเลย
เราไม่เก่งแล้ว พิมพ์ลง กดพิมพ์ลง ใต้ดินหลายชั้นมากเลยนะ ใต้ดินแล้วเรากำลังลงไปใต้ดิน รถไฟใต้ดิน
ดูซิว่าฝั่งไหน
เรากำลังจะลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมนี่
ฝั่งไหนอ๋อโอเคฝั่งนี้เออ
ใช่ปะ ใช่ไหม
ใช่
ที่เราทำคลิปกันนะใช่ปะ
ใช่
ที่เราทำคลิปกันเยอะๆอ่ะ
เราก็มารอรถ นี่นะเราก็มารอ
ไม่ทราบว่าตอนนี้อยู่ใต้แม่น้ำเจ้าพระยายังยังต้องไปนู่นใช่ปะ
ตรงนี้นะคะ
ใช่ไหม
ยังค่ะ
ตรงไหนถึงจะรู้ว่าเธอ ลอดใต้แม่น้ำ
ก็นี่รถไฟขี่ก็คือรอดแล้ว
อะไรรถไฟขี่คือรอดแล้ว
<chuckles> เออ
อืม
นะไม่ค่อยมีคนนะคะวันนี้ วันนี้ค่อนข้างเงียบไม่ค่อยมีคน
ยังเก่งงานไม่ได้เดินเมื่อยจริงๆจ้ะ
นะคะ
ขอบคุณค่ะอยากไปดูติดงานยาวเลยค่ะ
นิดเดียวนะคะทุกคนนิดเดียว
รอชมทางช่องของเปิ้ลนะคะขอบคุณค่ะ
นะ
ขอบคุณมากๆจ้า เดี๋ยวเปิ้ลจะเป็นคลิปให้ชมเรื่อยๆนะคะ
รอรอรถไฟมา
เปิ้ลชอบไปเที่ยววัดจ้ะ ถ้าอยากชมวัดสวยงามก็มามาชมได้นะคะ ก็ต้องไปเดี๋ยวปีหน้าก็ต้องได้ไปต่างจังหวัดแน่ๆปีนี้ก็ทัวร์แถวกรุงเทพก่อน ยังไม่มียังไม่มีอันตัง ขายของเพิ่งขายของ วางแผนกันไว้อยู่ว่าปีหน้าเราต้องไปให้ได้งานงานตรงไหนที่สวยงามเพิ่นอยากจะไป
น่าจะมาแล้วฝั่งนู้นปะ
ฮะ
ฝั่งนู้นมา
ขึ้นถูกฝั่งเปล่า
ทุก
หลงทางนะฝั่งนี้เปล่า
อืม
ขึ้นรถผิดใจเนาะพี่น้อยเนาะ ฝั่งนั้นเปล่า
ไม่
ได้ ยังไงสวัสดีค่ะสวัสดีโลโก้
อ๋อขอบคุณหนึ่งไลค์ค่ะใครมา
ถูกไหมถูกไหม
ใครใครมากดไลค์ให้เนาะหนึ่งไลค์
ถูกไหมเอามีใครมาหารักเหรอ
ไม่มีมีแต่
มีเก้าคนแต่มีใครแสดงว่า เอฟ ซี ข้างนอก
เอฟ ซี ค่ะ นี่นะนี่นะ
ดูป้ายดูป้าย <laughs> แม่งเลย
เราก็จะดูนะคะว่าเราไปฝั่งไหนลูกศรสีน้ำเงินนะพี่ๆนะ ที่จะไปสถานีที่เราจะไปนะคะ นี่คือลูกศรสีน้ำเงิน
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
ลูกชายจะได้ลงแล้วแหละแป๊บนึงขึ้นรถเดี๋ยวสัญญาณจะหายไหม เดี๋ยวพาให้ไปชมในรถเฮ้ยมันว่าง ว่างอยู่ว่างอยู่
ตู้ว่างมาก
เดี๋ยวดึกๆไปก็เต็มให้น้องได้ยืนนะต่อที่สองเลยต่อที่สองนะ
ไป
โอ้เย็นมากเย็นเจี๊ยบ
แล้วก็นั่งหน่อย
ประตูรถกำลังจะปิดกรุณาอย่ายืนขวางบริเวณประตูขอบคุณค่ะ
ปึ๊บ โอ้ย <laughs> ก็ชน ชนฉันเต็มที่เลยเนาะเพื่อนเอ้ย
Doors, thank you.
ว่าง
น้องเลย
ว่าง
เสียงเงียบเลย
ว่างจ้ะ ไม่มีใคร
จะลงแล้วนะพี่น้อยขึ้นรถแล้ว
โอเคขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ ไข่ต้ม ไข่ต้มคือใคร
ไม่รู้ไม่รู้ใครแจ้งเลย
โอเค ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณคุณโคโค่แล้วก็มีด้วยแล้วก็พี่นุ้ยนะที่มาส่งที่รถบ๊ายบายนะคะแม่แม่แฟนที่อยู่ฝากด้วย
ใครใครคือไข่จ้า
กำลังใจให้ว่าขนมรีสอร์ท